ชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิมก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อน คนมาที่หลังแต่เขาเขาถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตูนิเซียลิเบีย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มมิสเตอร์ดี ดีแดงโด่ง โด่งแดงดี เจนเนฟู้ดเอนไซม์เพื่อสุขภาพ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ บ้านปวลิสา ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ถึง สี่ เครื่องสีข้าวตราเสือ ศูนย์ แปด สาม สาม หก เก้า เก้า สาม ห้า สาม พีโมเดล คุณค่าแห่งความงามในราคายุติธรรม ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ เอาทักษิณสู้กลับบ้าน ดื่มทักษิณสู้ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก หก ศูนย์ ศูนย์ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการสามแยกปากแมว
อะไร
รายการเล่าข่าวของประชาชนเพื่อประชาชนและโดยประชาชนครับ
ก็
ขอต้อนรับท่านผู้ฟังด้วยทางวิทยุครับศรีรามเรดิโอ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดจุดหนึ่ง ห้าร้อยแปดผู้กล้าประชาธิปไตยสมุทรปราการด้วยครับ
ครับก็
และขอบคุณทีมงานเว็บไซต์ทุกเว็บนะครับในช่วงเวลานี้ที่ออกอากาศรายการสดพร้อมกัน แล้วก็ ยิ่งสำคัญอีกท่านหนึ่งนะครับ กลุ่มที่บันทึกรายการแล้วก็นำไปเผยแพร่เพื่อรีรันในหลาย ๆ ท่านที่ชมไม่ทันในรายการสด
ครับ
นะครับ แล้วก็ยอดชมสูงมากนะครับสำหรับรายการรีรันมันเช็คจำนวนดาวน์โหลดได้เลย
ครับผม
นะครับ
ก็ขอบคุณพี่ เอส เอ็ม เยอรมนีด้วยนะเว็บไซต์ เอส เอ็ม เยอรมนี
ครับ
ก็จะมีรายการ Let It Be ของผมนะปกติจะเป็นวันจันทร์
ครับ แล้วถ้าไม่ปกติอะ
มันส่วนใหญ่มันจะไม่ปกติ
ครับผม
รายการ Let It Be นะฮะ
ครับ
ก็ติดตามชมรายการ Let It Be ได้นะฮะทุกวันจันทร์เวลาสองทุ่มที่เว็บไซต์ เอส เอ็ม เยอรมนี
ครับ
ดอท คอม ด้วยนะครับอ่ะแจกคูปองฮะ
อืม
แจกคูปองก็ก็ท่านท่านที่ส่งมาเนี่ยตอนนี้รายชื่อเราเราเรามีอยู่แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเรารวบรวบรวมเยอะๆแล้วผมจะไปส่งให้ทีเดียว ส่งทางไปรษณีย์ให้ทีเดียวครับ ก็ร่วมสนุกกับ P Model นะฮะคำถามก็คือว่า P Model มีสาขา ที่จังหวัดใดบ้าง
เออ
นะครับที่จังหวัดใดบ้าง
ครับ
นะฮะ
กรุงเทพก็อยู่ที่โชคชัยสี่
เอ้ย
ถ้าจะให้
เดี๋ยวสิก็ถ้าตอบคำถามมาทาง เอส เอ็ม เอส นะฮะส่ง S อ่า เอส เอ็ม เอส เอา สี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับพิมพ์พิมพ์ M แล้วก็ตามด้วยคำตอบ
ครับ
นะฮะก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็ท่านห้าท่านแรกนะครับก็จะส่ง gift voucher ของ P Model มูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทไปให้ได้ใช้กันนะครับ
ขอบคุณเครื่องสีข้าวตาเสือครับเปอร์เซ็นต์ข้าวสูงขึ้น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สามหกเก้า เก้าสามห้าสาม ครับ
ครับขอบคุณทักษิณสู้ครับนำทักษิณสู้กลับบ้านอยากมีทักษิณซื้อทักษิณสู้กลับบ้านแทนที่จะหยิบเครื่องดื่มพวกไม่สู้ทักษิณ
เออใช่นะไม่รู้ทักษิณหมดเลย
เออไอเออนะก็ก็ซื้อทักษิณสู้กลับบ้านวันนี้นะครับ
ครับ อืม
ก็จะได้รายได้ส่วนหนึ่งนำไปบำรุงสถานีวิทยุนะฮะก็ไปเป็นสปอนเซอร์
อืม
ต่างๆนะตอนนี้เขาเป็นสปอนเซอร์อยู่ทักษิณสู้นะครับอยากหาซื้อเก็บไว้ทานที่บ้านฮะเชิญที่หมายเลขศูนย์
ครับ
สอง เก้า สาม สี่ เก้า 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 ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก หก ศูนย์ ศูนย์นะครับ
ครับอ่า
อ่ะ
ขอบคุณน้ำดื่มมิสเตอร์ดีครับดีแดงโด่งโด่งแดงดี
มีอะไรอีก
ครับร้านค้า
นะครับน้ำดื่มดีมีคุณภาพ
เข้าร้านค้าเลยเฮ้ยไม่ใช่อะ
นะฮะ เอาผิดขวดโทษที
ไอ้นี่เว้ย
แม่
โอ้
แม่วันๆนี้ล่อแต่สปอนเซอร์กูจริงๆมุกเนี่ยนะขอได้ไหมไอ้มุกเนี่ยหวาดเสียวอะ
โอ้ เขากล่าวอยู่แล้วว่าอันนี้น้ำดื่มมิตรดีไม่ถอนแน่ไง
แนะนำเป็นร้านธวัชชัยฮะ
อ่า
ครับอ่า
ซอยพหลโยธิน
ครับ
ซื้อที่ไหนได้บ้าง
สามสิบเจ็ดทับหนึ่งครับเข้าไปเป็นสามแยกจะมีไปรษณีย์อยู่ให้ไปทางขวามือครับเข้าไปประมาณสักสี่สิบเมตร
อ่า ครับ
เป็นซอยตันหน้าร้านลูกค้าจะมีตู้เป๊ปซี่อยู่ครับ
อืม
ครับ
ครับที่ซอยพหลโยธินหกสิบสองนะครับนะอยู่ทางเข้าวัดโพธิ์ศพนะ นะฮะร้านอยู่เกือบปากซอยนะครับตรงข้ามร้านนะตรงร้านแต่งงานนะครับหน้าร้านมีธงในหลวงติดอยู่นะครับคุณกัลยานะครับเลขที่หกสิบหกเอ้ยหกหกเก้าทับหนึ่งซอยพหลโยธินหกสิบสองครับ
ครับ
ร้านคุณพี่เจษดานะครับเอ่อเป็นร้านค้าใต้แมนชั่น เป็นของซัน
ใช่
ซันชายซอยพหลโยธินยี่สิบหก
ครับ
อยู่ข้างตึกช้างครับปากซอยบีเซเว่น
ครับ
มีโปรโมชั่นด้วยนะช่วงนี้
เดี๋ยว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 ทั้งสามร้านนี้นะฮะ
ครับ
ก็ไปซื้อน้ำดื่มมิสดีได้
อืม
ในบริเวณแล้วก็มีทักษิณสู้ที่นั่นด้วย
ครับ
นะครับนะ
อืม
โปรโม
แล้วโปรโมชั่นใหม่ครับสำหรับลูกค้าที่บ้านอยู่ไกลๆ
ช่วงนี้ฮะ ไม่ต้องไกลละ
หรือ เอาอยู่เอาละสรุปแล้วก็คือให้น้ำดื่ม
คุณคุณอ่านตามนี้ได้ไหมคุณอ่านให้มันแค่ถูกเอาแค่ถูกพอ
สำหรับ
เอาเอาของเดิมให้มันถูกก่อนคุณอย่าไปเพิ่มเอาเออ
สำหรับลูกค้าที่อยู่บ้าน
เออ
ให้น้ำดื่มมิตรดีดูแลคุณถึงบ้าน
เออ
ไม่ต้องไปเดินแบกถึงโลตัสหลังแอ่นโทรบอกครับมิตรดีบริการถึงบ้านมีทั้งขนาดเป็นถังยี่สิบลิตรและขวดใสสะอาด
เออ เออ
ช่วงนี้สำหรับลูกค้าบ้านมีส่วนลดพิเศษนะ
เออ
หกร้อยซีซีลดจากห้าสิบสามบาทเป็นแพ็คครับเหลือสี่สิบเก้าบาทต่อแพ็ค
ครับช่วงนี้เดือนเมษายนเท่านั้นครับอ้าวเอาแค่นี้ก่อน
อ่า
นายก
เอาเลยฮะเข้าเฮ้ยเห็นไหมเร็วดีวิธีดีนะฮะ
ห้านาทีอ่าโอเคตามมา
เอ ออ้าว โอเคนะฮะ
ครับ
ท่านท่าน
ก็เมื่อกี้ขอบคุณรายการบ้านน่าอยู่ด้วยนะฮะ
บางท่านบอกสิบห้านาทีแรกไม่ดู อ๋ออ๋อขอบคุณนะเมื่อกี้รายการเขาโยนมาให้เรา
นะเมื่อกี้ แหมจะตั้งโจทย์ถามเหมือนกันรายการบ้านน่าอยู่ปัญหาที่บ้านผมมี
ครับ บ้านอะไรฮะ
เสียงบ่นของคนในบ้านเนี่ยเราจะแก้ไขยังไง
อ๋อผมแนะนำใช้ลูกเทนนิสฮะ
เลย
ฮะ
ทุกวันนี้ต้องทนยอมอยู่อย่างเดียวเสียงบ่นจะลดลง
ครับก็ใช้อันนี้ลูกเทนนิสอมไว้แต่เช้านะครับเสียงก็จะหายไป
ครับ ครับเข้าใจแล้ว
อ๋อถ้าเข้าบ้านปุ๊บเมียบ่นปุ๊บเอาลูกชนิดให้เมียอมเลย
มาตื่นเช้าไม่ต้องอะไรเลยฮะอมเลยอมแต่เช้าเลยฮะ
อื
อมทั้งวันแล้วครับ
ม
ก็จะจะลดความอ้วนได้ด้วยนะอันเนี้ย
ดีครับดี
นะฮะนะฮะ
นะครับครับเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วขอบคุณด้วย
อ่ะ
ครับ
ผมผมมีเรื่องสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่รู้ใครจับ ก็มีคนวุ่นวายกันมากนะสัปดาห์ที่แล้วทั้งในสภาทั้งอะไร
อ่า ครับ
ไม่ทราบใครจับประเด็นเรื่องนี้บ้างไหมผมไปเห็นรูปแล้วผมก็เอ๊ะนายกเขาตั้งใจไหมฮะ นะฮะก็คือว่านายกเนี่ยอยู่อยู่ทำเนียบอย่างที่บอกอะว่าจะเข้าประชุมสภาวันที่เจ็ด
ลองดูฮะลองดู ครับ
แล้วก็เข้าจริงๆนะฮะ เสร็จแล้วก็พอกฏว่าเข้าไปแล้ววันที่แปดก็เดินทางไปหัวหินนะครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูรูปนี้นี่นายกไปเยี่ยมนะฮะนายกไปที่ไหนรู้ไหมฮะ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นอ้าวตายแล้วคุณยังไม่ได้ก๊อปเหรอฮะ
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ผมก็เลี้ยวเอาตายแล้วรูปอยู่ไหนอ่ะนี่ฮะอ่าอ่าครับ
อ่ามาละ
อ่าครอปไปนะน้องอ่ะนายกก็ไปนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่า
วันที่แปดใช่ไหมฮะนายนายกยิ่งลักษณ์เรานะฮะ
อ่าวันที่แปดสิงหา อ่า
แล้วก็ไปด้วยกับเอ่อ
โครงการอะไรฮะไปเยี่ยม
อ๋อโครงการคณะเดินทางตรวจเยี่ยมโครงการช่างต้องอ่านช่างหัวมันนะฮะตามโครงการตามพระราชดำรินะครับอำเภอหนองคอไก่
อ๋อ ไม่ใช่
ตำบลเขากระปุกอำเภอทะยางจังหวัดเพชรบุรีบ้านผมบ้านผม
เออ ก็ก็คุณดูดิเขาประชุมสภากันอยู่
ครับ
นายกไป
โครงการช่าง
อ่าเชี่ยมเยี่ยมไล่ช่างหัวแม่งเอ้ยช่างหัวมัน
มันช่างหัวมัน
ผมก็บอกว่าเอ๊ะบังเอิญหรือเปล่าฮะ
เออ อืม อ่า
บังเอิญหรือเปล่านะฮะในมันวุ่นวายกันนักก็ช่างหัวมันนะฮะ
อืมครับ
ก็เลย ลักษณะอย่างนี้ก็เรียกว่าอะไรฮะมันบังเอิญนะหรือไง
นะ
หรือว่า message
เออ
message ช่วงนี้ต้องติดตาม message ให้ดี
อันนี้ไปภาษาอังกฤษเป็น let it be ไหม ไม่ใช่ไหม let it be ช่างกันใช่ไหม
Let it be ฮะ ช่างไอ้นี่ช่างช่างหัวมันน่ะ
เออช่างช่างน้ำหนักนะฮะใช้คำว่าช่างอืม
เจอบังเอิญน่ะถ้าเป็นชออางอช่างอ่ะช่างหัวมันมึงจะมึงจะป่วนสภาก็เรื่องของมึง
อ่า เออ
<laughs> ช่างหัวมันกูเหนื่อยแล้ว
แต่มันก็ในสภานะมันก็ป่วนจริงๆคุณผู้ชม
ป่วนจริงๆนะฮะ
เออเป็นไปได้อย่างนั้น
ระหว่างที่คุณกำลังป่วนสภาอยู่นายกเขาก็ไปช่างหัวมันที่นู่น
อืม
นะครับก็ก็ขำดี
อันนี้ก็เอารูปนายกมาแซวเล่น
อ่ะ ครับ
<laughs> บอกว่า
อันนี้
ไม่แซวกันต่อ
เอ่ออ่าอันนี้เป็นประเด็นอยู่นะฮะวันนี้กองทัพอากาศเข้ามาชี้แจงแล้วภาพนี้คุณวิวัฒน์
กับ อ๋อกับ
นะฮะเอาไหมฮะคุณมาลองดูไหม
คือ คือตรงนี้ตรงนี้คือมีสื่อสื่อของฝ่ายจะบอกสื่อสลิมแล้วกันนะนำภาพภาพเนี้ย
อ่า มันอะไรกันนักหนาไม่รู้นะ
นะนำภาพเนี้ยไปไป ไปโพสต์แล้วก็
เออ
บรรดาผู้ไม่ตั้งใจที่จะพิจารณาภาพให้ดีๆเนี่ยนะฮะ
อืม
คือเราดูสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะว่าคล้ายๆธงชาติเห็นไหมฮะเป็นรูปขั้นบันไดนะฮะ
คล้ายๆฮะคล้ายๆฮะ
แต่ว่าถ้าเราจะพินิจวิเคราะห์จริงๆเนี่ยนะฮะเราจะเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าสีแดงของของบันไดเนี่ยมันคือพรมปกติที่นั่นอยู่
ฮะฮะ
นะฮะแล้วจะเห็นผ้าสีขาวหนึ่งผืน
ไม่ใช่สีขาวแล้วอันสีเทานะฮะอันนี้ที่ดูนะอันสีเทา
สี อ่านะฮะเออหนึ่งผืนแล้วก็สีน้ำเงินอีกหนึ่งผืนเห็นไหมฮะอยู่ลักษณะนี้คือลักษณะการวางเนี่ยด้วยเหตุตั้งใจหรือไม่ก็แล้วแต่มุมมองที่ถ่ายมาปุ๊บจะคล้ายธงชาติทันที
อ่า ครับทีนี้
แต่ลักษณะคือมันมันอยู่ตรงบันได
เออ
เหตุไม่ควรเนี่ยบรรดาพ่อสลิมแม่สลิมทั้งหลายก็บอก
คือ
สมควรไหมจะไปวางตรงบันไดเนี่ย
เอาเอาเอ่อกองทัพอากาศเขาชี้แจงวันนี้นะฮะ
อืม ครับ
พลอ่าพลเอกพลอากาศเอก พลอากาศตรีฮะมณฑลสัจชุกรนะฮะโฆษกกองทัพอากาศก็บอกว่าอันนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิดจริงๆแล้วเป็นเครื่องบินพระที่นั่งนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็บันไดที่ขึ้นเนี่ยเป็นบันไดที่ขึ้นเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นพรมสีแดง
ครับ ผมสีแดงอยู่แล้วใช่
ทีนี้เขาไปซ่อมบำรุงข้างบนเนี่ยนะเขาก็ต้องเอาอะไรปูเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปเหยียบแล้วมันจะเลอะ
อืม คือเจตนาแรกก็คือเอาผ้าสีขาวรองสี
คือ
ไม่ใช่ฮะ
แดงไว้ก่อนฮะ
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่สีขาวคือเป็นแผ่นผ้ายางสีน้ำเงินเทา
นี่แหละนะเจตนาเลยใช่ไหมปูเพื่อให้ช่างเดิน
ให้ช่างเดินขึ้นไปซ่อมมันมันมันบังเอิญเป็นสีน้ำเงินเทา
ครับ
มันเป็นผ้ายางครับไม่ใช่ผ้า
อ่าเป็นผ้ายาง
พยายามการเปื้อนนะว่าง่ายๆ
กันเปื้อน
ผ้ายางกันเปื้อนมันเป็นสีน้ำเงิน
เขาเขาไม่
เออ
เทา
ได้คิดอะไรเขาก็บำรุงไปซ่อมบำรุงไม่ได้ไม่ได้เอาออกงานที่ไหน
มันไม่ใช่สีขาว ครับ
อืม
นะฮะก็เลยไปอย่างนั้นก็เลยกองโฆษกกองทัพอากาศก็ชี้แจงมาอย่างนี้
ครับแต่ว่า
แต่ผมผมบอกว่าเนี่ยทำไมประเทศอื่นเขาไม่เดือดร้อนบ้างอะผมเห็นอังกฤษเขาก็ใส่ตัดธงชาติเป็นกางเกง
กางเกงในรองเท้าใส่รองสีรองชาติ
เออ
ไม่เป็นไรนะ
เขาเดือดร้อนไม่ไม่ทราบเหมือนกันคือผมว่าคนครึ่งประเทศเวลาดูภาพเขาก็พิจารณาก่อนมันเกิดอะไรขึ้นแต่ครึ่งประเทศเขาจะเอาให้ตาย
ก็ ทำไมประเทศอื่นเขาไม่เดือดร้อน เออเนี่ย
<laughs> นะจะเอาให้ตายอะไรไม่รู้เลยดึงประเด็นให้มา
ไอ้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 ผมไม่ถือนะแบบนี้อ่ะจริงๆนะส่วนตัวผมนะคุณถือคุณถือไหมแต่มันมีพระราชบัญญัติอยู่นะผิดกฎหมายนะ
เออคือ ครับว่าไงฮะเออใช่ใช่ใช่มีมีกฎหมายอย่างหนึ่งเกี่ยวกับธงชาติเหมือนกัน
ใช่ใช่ อ่ามีกฎหมายเกี่ยวกับธงชาติเนี่ย
ครับ
ห้ามเอาไปเหยียดย่ำห้ามไปทำลาย
อืม
นะ
คือต้องอยู่ในในถูกที่ถูกที่ควรนะไปวางที่ไม่ถูกไม่ได้
อย่าง โอ้โหธงอเมริกันคุณไปดูดิเขาใส่กันให้หึ่มเลย
อืม Wonder Woman นะนะใส่ใส่กางเกงใน
คือมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ของชาติอะ
เออ
ชาติคือความเสมอภาคอะแต่ว่าอันนี้เอาไปเหยียบก็คงไม่ดีเนาะ
กับ อืม
นะฮะก็คงไม่ดีเท่าไหร่
มันกลายเป็นเป็นเป็นภาพข่าว
แต่อยากให้เปิดเปิดใจกว้างๆบางทีธงชาติไทยเราตัดเสื้อใส่บ้างอะไรบ้าง มันก็แสดงความเป็นชาติไทยอะเราเป็นคนชาติไทยเรารักอะแต่ว่าถ้าเอาไปเหยียบอย่างนี้ผมก็ว่าไม่ค่อยเหมาะเหมือนกันนะ
ครับ ครับแต่เหตุเหตุบังเอิญที่ไม่
นะฮะ บังเอิญ
จะว่าไป
เขาไม่ตั้งใจนะแต่อย่าให้มันเป็นประเด็นนักเลยแหม
เออ แหมนะต้องให้โฆษก
สัปดาห์ที่แล้วนี่ประเด็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง
กองทัพอากาศต้องออกแถลงข่าวอย่างเป็นทางการก็ขอบคุณนะที่แถลงไปนะจะได้จบเรื่องจบราวไป
อ่ะ ครับ อ้าว
นะ
คุณมีอะไรคุณจะอ้วนครับ
ผมว่าก็เห็นภาพผมก็มีภาพเหมือนกัน
นะฮะ เหรอฮะ
นะนะ
ครับมีภาพของผู้กองเออ
วันนี้เขาทำกันบ้านมาโอ
อ่ายอมย้อมวันนี้
ครับ
ย
มีภาพของลุงยิ้มตาสว่าง
ยอม
อ่
ครับ
นะครับไปที่
า
สวนลุมพินี
อืมเขาไปถ่ายรูปกับคุณอภิสิทธิ์คู่กันเลย
นะครับไป เอามีมีรูปเพื่อถ่ายรูปคู่คุณอภิสิทธิ์ด้วย
นี่ไง นี่ไงรูปรูปนี้ไง
อืม
นะฮะ
<laughs> คู่อภิสิทธิ์
อ๋อถ่ายรูปคู่กันเลยคุณอภิสิทธิ์ที่รองเท้า
คือถ้าดูเจตนารมณ์ของลุงยิ้มก่อนเดี๋ยวผมเล่าโม้ให้ฟังก็คือว่าม็อบม็อบพันธมิตรหรือม็อบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะมันน้อยคุณยิ้มก็ด้วยความหวังดีก็จะไปเพิ่มจำนวน
นะ อืม ไปเพิ่ม
ครับไม่มีคนเล่นเต้นรำหน้าเวทีก็ไปช่วยไปช่วยก่อนนะ
ไปเพิ่มหรือไปเย้ย ไปช่วย
แต่ว่าคนมันอคติไหมคุณคุณโด่ง
เอ๊ะขับ
ศัตรูนี่อคติไง
ฮะ เออ
นะ แต่ว่าสิ่งที่ลุงยิ้มมาเนี่ยข่าวเพิ่งมาเมื่อกี้ลุงยิ้มเพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อกี้
อืมอืม
นะว่าเออมันเป็นวิวัฒนาการของการชุมนุม
อืม
ของการสร้างเวทีเหมือนกัน
ครับ
นะฮะรายละเอียดของลุงยิ้มได้มาก็คือว่าเอ่อเวทีของประชาธิปัตย์ไม่ได้จัดด้วยตัวเองนะ
เออ
เหมือนเหมือนโดยจัดงานโดย organizer เลย
จัดให้
ครับคือมันมีแพ็กเกจให้เลือกครับ
อืม
เวที เครื่องเสียง
ครับ
นะครับเรียบร้อยเลย
พร้อมคน
พร้อมกับคนชุมนุมฮะ
<laughs> โทษที
นี่ครับเป็นแพ็กเกจ
อ๋อ
มาเป็นชุด
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกี่เวทีกันกรุงเทพมหานครเวทีเนี้ยเครื่องเสียงชุดเนี้ยแล้วก็คนชุมนุมก็ชุดเนี้ย
ครับ ครับ
มีมาพร้อมครับในราคาในราคาเหมา
ครับ ในราคาเหมา
เออแปลกฮะคือเวทีเครื่องเสียงไม่แปลกนะแต่คนมันมารวมในแพ็กเกจ
อ้าว
แต่ว่าทางทีนิวเนี่ยเขามาลงครับเขาบอกวันที่เก้าสิงหาเนี่ยผู้สื่อข่าวรายงานว่าในเพจลุงยิ้มตาสว่าง
ครับ อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มคนแสดงได้โพสต์ภาพถ่ายของตัวเองฮะในชุดย่านธรรมของสตรีอโศก
ครับ
โดยบรรยากาศรอบข้างเต็นท์เป็นที่พักของผู้ชุมนุมกลุ่มกองทัพประชาชน
อืม
โดยโค่นระบอบทักษิณซึ่งภาพดังกล่าวฝ่ายต่อต้านทักษิณได้มีการแชร์ภาพไป เพื่อให้ระวังตัว เช่นคุณ ปาชารีเลิฟไทยแลนด์นะครับหรือคุณฟ้าพรทิพาเนี่ยโดยใช้นามแฝงว่าปาชารีเลิฟไทยแลนด์ได้แสดงความคิดเห็นประชาสัมพันธ์ระวังตัวด้วยนะคะ ด่วนที่สุดพี่น้องสวนลุมหรือพี่น้องกาด ช่วยหาไอ้ยิ้ม มันแฝง
ไปเรียกแกไอ้
เป็นกองทัพธรรม
เออ
ในวันนี้มันเลยโพสต์